สวัสดีเพื่อนๆนะ วันนี้ยายทรงจะนำมาดูรอบๆบ้านยายนะว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ นี่มีหลายอย่างหน้าบ้านยายทรงมีหลายอย่าง มีโป๊ยเซียนอยู่สามกระถาง ดอกเล็กแล้วก็ใบใหญ่อยู่สองต้น นู่นฝั่งนู่นก็มี อันนี้ต้นพุทธต้นพุทธแต่ยังไม่มีดอกยังไม่มีดอกตัวนี้ ฝั่งนู้นก็มีม่วงมงคลนู่นม่วงมงคลมีดอกละสวยสีสวยมาก ฝั่งนู้นก็มีนู่นขึ้นไปนู่นคือ ต้นชวนชมเนาะดอกสีชมพูของยายมีอยู่ต้นหนึ่งฝั่งนี้มีต้นหนึ่ง มาทางนี้ก็มีอีกหลายอย่าง นี่มีหลายอย่างมากเลย ฝั่งนี้มาเจอนกน้อยนำโชค นกน้อยกำลังจะออกจากรังนี่ มีอยู่ตัวหนึ่งกระจิ้วริ้วฝั่งนี้ก็เยอะเลย นกน้อยนำโชคบ้านยายทรง พิงสปอร์ตสีชมพูเขาเรียกพิงสปอร์ต มาฝั่งนี้ นกน้อยนำโชค นี่ฝั่งนี้ก็มีนี่กำลังจะออกจากรังแล้วนกน้อยนำโชคยายทรง ฝั่งนี้ก็มีฤาษีผสม นี่มีมีเยอะนะเพื่อนๆอันนี้เด็ดแจกเพื่อนๆไปหลายแล้ว ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยิ่งเป็นพุ่มสวยนะเพื่อนๆอย่าไปเสียดายนะถ้ามีมันสูงแล้วเพื่อนๆก็เด็ดเลย นี่คือบอนกระดาษก้านลาย นู่นแบล็กเมจิก บอนบอนมีหลายชนิดเนาะ นู่นมีอยู่สองใบใบแก่ๆใบใหญ่ตัดทิ้งไปแล้ว นี่สองใบนู่นใบใหญ่มาก ฝั่งนี้มีต้นชวนชมยายทรงก็มีต้นชวนชมอีกดอกต้นหนึ่งแต่จะไม่มีดอกอันนี้ อันนี้ฟิโล ฟิโลเดลลัน ฝั่งนี้ก็มีอะไรดูซิมี วาสนาฝั่งนี้วาสนา อันนี้ภูด่าง ฝั่งนี้ก็มีอีกภูด่าง อันนี้สาวน้อยป่าแป้งนี่สาวโอ้ไม่ใช่สาวน้อยป่าแป้งเขาเรียกอะไรเศรษฐีละนอกเศรษฐีละในเนาะ นี่ฝั่งนี้วาสนาอีกต้นหนึ่ง ฝั่งนู้นอีกต้นหนึ่ง อันนี้หมากเหลืองนู่นหมากเหลืองยายเอาไว้หน้าบ้านเนาะประดับหน้าบ้าน ฝั่งนี้คืออะไร โชคเก้าชั้นนี่โชคเก้าชั้นยายฝั่งนี้มีอีกหนึ่งต้นอยู่ฝั่งนู้นอีกสองต้นนะ นี่อะไรคือ รวยไม่เลิกนี่กระถางหนึ่งยายแอบไปหน้าบ้านฝั่งนี้ นู่นไปฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็มีคือ เงินเงินไหลมานี่เงินไหลมาของยายกอนี้ใหญ่มาก แอบเขาอยู่ในนี้ ฝั่งนี้ก็มีนี่ ใบก้ามปูเนาะยายทำก็สวยฝั่งนี้ มีอีกอันนี้เขาเรียกอะไร แบล็กเมจิกหรือ อะไรสบู่เลือดเนาะบอลบอลสบู่เลือดมีหลายสายพันธุ์ฝั่งนี้ก็มีนี่ทับทิมสยาม ยายมีอยู่คู่หนึ่งแต่อยู่ฝั่งนู้นอีกต้นหนึ่งยายมาไว้ตรงนี้ต้นหนึ่ง นี่ภูทองยายเคยทำคลิปไปละ ช้างป่าใบบัวอยู่หน้าบ้านนี่ใบใหญ่มากเลยสวยสดใส ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายด้วยนะคลิปนี้ยายไปก่อนสวัสดีจ้า